ประกันชีวิตในแบบที่ใช่ค่ะ คุณเองถ้าเกิดว่าไม่อยู่บ้านค่ะ หายแวบออกไปค่ะ มีใครบ้างที่จะเดือดร้อน ถ้าเกิดว่าคุณมีคนประเภทนั้น คุณก็จะต้องซื้อประกันแบบที่เน้นความคุ้มครองค่ะ เบี้ยประกันก็จะไม่สูงค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานรับราชการหรือทำงานบริษัท แน่นอนบริษัทนั้นก็อาจจะต้องมีประกันสุขภาพเอาไว้ให้คุณนั่นเองค่ะ แต่มันมักจะเป็นยอดเล็กๆค่ะ เพื่อแบ่งเบาภาระเล็กน้อย นั่นคือมันไม่พอนะคะสำหรับในอนาคต และถ้าเกิดว่าคุณอาจจะต้องออกจากงานที่นี่ล่ะ ประกันสุขภาพก็เลยจำเป็นสำหรับคุณค่ะ และก็ถ้าเกิดว่าประวัติคนในครอบครัวมีเรื่องของโรคร้ายค่ะ ประกันโรคร้ายก็จำเป็นสำหรับคุณอีกเช่นเดียวกันค่ะ และมันแน่นอนอยู่แล้วที่คุณจะอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ ไม่มีการ movement ไม่มีการเคลื่อนไหวเลย เพราะฉะนั้นค่ะ ประกันอุบัติเหตุก็จำเป็นสำหรับคุณเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าชอบสาระดีๆ ก็ฝากกดหัวใจ กดติดตาม เขียนคอมเมนต์ว่าคุณมีความรู้สึกหรือความคิดเห็นอย่างไร แล้วก็ถ้าชอบก็บันทึกเก็บไว้นะคะ เพราะคุณเองจะได้สามารถเลือกได้ว่าอะไรที่เหมาะสำหรับคุณนั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ